สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิยกุลครับ
และดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
ครับวันนี้น้องเอิญก็มาสลับกับน้องออฟนะครับนะครับวันนี้สาระแรกเริ่มที่ไหนก่อนคะน้องเอิญ
ใช่แล้วค่ะ สาระแรกในวันนี้นะคะไปเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ทางด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆนะคะ ก็มีรายงานมาค่ะ ว่าทางด้านของนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศ กงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ค่ะ และนางสุกัญญาสุวรรณประเทศภริยา ได้ไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีมั่นของนางสาววีนัสอัศวภูมิ เลขานุการโทของสถานเอกอัครราชทูต ณกรุงคอนเบอราค่ะ ส่วนหนุ่มผู้โชคดีที่ได้เป็นเจ้าบ่าวนั้นนะคะ ก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวออสเตรเลีย พิธีนี้จัดขึ้นที่ศาลาไทยในสถานเอกอัครราชทูตกรุงแคนเบอรา มีผู้ที่สนิทชิดเชื้อไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
ครับสาระที่สองนะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนายทรงพลสุขจันทร์นะครับกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกนะครับรัฐอิลลินอยส์นะครับและภริยาได้ไปร่วมงานสยามสเปกตาคูล่านะครับที่ร้าน Golden Triangle Antique ที่นครชิคาโกนะครับในงานนี้ครูสุธาสินี นวลนุ่มนะครับนวลพุ่มนะครับครูประจำการของโรงเรียนนาฏศิลป์วัดธรรมารามนครชิคาโกนะครับได้ไปโชว์การแสดงนาฏศิลป์ไทยในชุดลำลพบุรีนะครับ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้เข้าร่วมชมงานและนับเป็นงานที่โปรโมทประเทศไทยซึ่งประสบความสำเร็จอีกงานหนึ่งนะครับ
ค่ะ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับค่ะ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ เราไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่เมืองโคโลนที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่นักเอ่ออยู่กับนักเรียนไทยอีกหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะให้น้องเล่าเกี่ยวกับประวัตินิดนึงค่ะว่ามาอยู่ที่เยอรมันนี่ยังไงคะ
ครับผมมาอยู่ที่
ค่ะค่ะ
ผมมาอยู่ที่เยอรมันนี่นะครับได้ แปด ปีนะครับ
ค่ะ
ติดตามคุณแม่มาครับเพราะว่าคุณแม่ได้เปิดกิจการร้านนวดแผนไทยนะครับเอ่ออยู่ที่นี่นะครับชื่อว่าร้านนวดน้องโลตัสไทยมัสซาจครับก็เลยติดตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วนะคะ
ตอนนี้เรียนอยู่เกรดสิบสามครับก็ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะครับก็ได้ม หกนะครับเป็นปีสุดท้ายแล้วครับเรียนเอกเอ่อวิทย์แล้วก็คณิตครับ
เราเรียนเยอะขนาดนี้ค่ะ เรามีเวลาช่วย งานคุณแม่แล้วก็งานชุมชนงานวัดต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเวลาว่างนะครับ เราก็จะเข้าไปช่วยงานกับคุณแม่นะครับ ถ้าเราถ้าเราว่างเราก็ช่วยนวดด้วยนะครับ หรือว่าการบัญชี
เออ ค่ะ
แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับแขกอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเอ่องานที่นี่ที่เมืองโคโลนนะครับ
ค่ะ
มีวัดนะครับ ชื่อว่าวัดชัยมงคลเยอรมนีนะครับ ผมเวลามีเวลาว่างก็จะเข้าไปช่วยดูแลนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะไปถึงการตกแต่งนะครับ เวลาวัดชัยมงคลเยอรมนีเรามีการจัดงานต่างๆนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณน้องอาเธอร์นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
คนที่รายล้อมเราอยู่นั้นมีทั้งคนที่เป็นมิตรเทียมและก็คนที่เป็นมิตรแท้ มิตรแท้นั้นไม่มีอะไรน่าห่วงส่วนมิตรเทียมนั้นเป็นบุคคลที่เราจะต้องระวังเพราะบางครั้งต่อหน้าทำดีกับเราแต่พอลับหลังเท่านั้นเองกลายเป็นคนที่ตั้งจิตตั้งใจทำร้ายเรา ลักษณะของมิตรเทียมซึ่งเราควรระวังมีอย่างน้อยสี่ประการด้วยกัน หนึ่งจะทำดี ก็เอาด้วย สองจะทำชั่วก็เอาด้วย สามต่อหน้า ว่าสรรเสริญ ลับหลังตั้งนินทา และสี่ เมื่อเพื่อนประมาท ไม่ช่วยเตือนปล่อยให้เพื่อนประมาทพลาดพลั้ง แล้วตัวเองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อย่างนี้เรียกว่ามีสุขร่วมเสพแต่ว่าในยามมีทุกข์ไม่ยอมร่วมต้าน ฉะนั้นถ้าเราเห็นมิตรเทียมอย่างนี้ที่ไหน ให้เราปลีกตัวออกมาให้ไกลที่สุด อยู่ให้ห่างไกลเท่าไหร่ได้ชีวิตก็จะดีเท่านั้นเพราะมิตรเทียมนั้น มีแต่โทษไม่มีคุณ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณเจษฎานันทชัยพรครับซึ่งท่านเป็นกงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวครับสวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยพูดถึงงานประจำของคุณเจษฎาในขณะนี้คือเป็นกงสุลประจำสถานทูตกรุงโตเกียวตอนนี้มีภารกิจในการทำงานด้านไหนบ้างครับ
ก็งานก็เหมือนกับการย่อส่วนของกรมการกงสุลที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ไปทำที่โตเกียวนะฮะ
อ่าฮะ
ก็มีทั้งแต่งานการออกการตรวจลงตราหรือวีซ่า
ครับ
งานทำนิติกรแล้วก็ทะเบียนราษฎร์
ครับ
งานออกหนังสือเดินทางแล้วก็งานสุดท้ายคืองานคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
ตรงนี้นี่จะเป็นประเด็นสำคัญในการทำงาน
ครับ
ถือว่าเป็นงานหลักเลยก็ได้นะครับในเรื่องของการคุ้มครองดูแลผลประโยชน์คนไทยต่างประเทศ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ในเรื่องของหญิงไทยในญี่ปุ่นเป็นยังไงครับ
ก็ที่จากที่ผมรับตำแหน่งมาเนี่ยฮะ
ครับ
สถิติการที่คนไทยคือหญิงไทยเนี่ยไปสมรสกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งภายหลังจากที่ญี่ปุ่นมีการนำระบบการตรวจ การตรวจคนเข้าเมืองระบบฉบับใหม่มาใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้มีการมาขอจดทะเบียน สมรสที่สถานทูตเพิ่มมากขึ้นเห็นได้ชัดเลย
หมายหมายความว่าไปจดทะเบียนที่ประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น
ใช่ครับ
จดที่ทะเบียน
สมรสกับคน
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับหญิงไทยที่ไปจดทะเบียนสมรสในประเทศญี่ปุ่นคืออะไรฮะ
คืออันดับแรกที่การก่อนจะมาจดก่อนคือเอกสารไม่ไม่พร้อม
ครับ
ผู้หญิงหลายคนนี่คืออยู่อย่างผิดกฎหมายฮะอยู่เกินที่ระยะที่เวลาระยะเวลาที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนด
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปทำเรื่อง
เช่น
เช่น
ขอวีซ่าท่องเที่ยวไป แล้วก็ไปอยู่เกิน
ใช่
แล้วก็ไปใช้วิธีจดทะเบียนสมรสเอาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่เพื่อที่จะให้อยู่ใช่ครับ
อืม
พวกนี้ส่วนใหญ่คือจะอยู่กันยาวมาแล้วนะอย่างต่ำก็สิบปีเป็นขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
แล้วก็พวกนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้กลับเมืองไทยเป็นระยะเวลานานเพราะฉะนั้น
ครับ
เอกสารสำคัญประจำตัวเนี่ยมันจะหมดอายุไปเช่นหนังสือเดินทาง
อื ม ครับ
บัตรประชาชนหมดอายุเขาก็ต้องมาติดต่อสถานทูต
ครับ ครับ
เพื่อที่จะมอบอำนาจให้ญาติที่ประเทศไทยดำเนินการแทนในการคัดเอกสารต่างๆแล้วค่อยมาดำเนินการสมรสอีกทีหนึ่งเช่นว่าเขาอยู่ในญี่ปุ่นเป็นระยะเวลายาวนานเอกสารสำคัญ
ครับ
ประจำตัวเขาเนี่ยขาดอายุไปก็ต้องไปทำเรื่อง
ครับ
เอ่อไปคัดเอกสารให้ให้ที่อำเภอว่าเขาเป็นคนไทยจริง
ครับ ครับ
นะครับโดยมีการติดรูปถ่ายให้ญาติไปดำเนินการแล้วก็
ครับ
ไปทำการรับรอง
ครับ
นะครับเอกสารที่กระทรวงการต่างประเทศหรือบางคนจะต้องมาจดทะเบียนสมรส
ครับ
ตามกฎหมายญี่ปุ่นอีกก็ต้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับการแปลเอกสาร
ครับ
นะครับเรื่องการเป็นคนไทยเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆมายื่น
ครับ ฟังดูตรงนี้ก็ดูเหมือนก็ยังช่วยได้ หมายถึงว่าคนที่ไปอยู่ผิดกฎหมายนาน ยังสามารถช่วยได้ให้อยู่ได้โดยการใช้วิธีแต่งงาน แต่ทีนี้ทางเรื่องของการผิดกฎหมายของเขาอยู่ เอ่อ อยู่ในประเทศเขาเกิดเนี่ย
ครับ
หญิงไทยเหล่านี้จะต้องถูก เอ่อ ดำเนินคดีทางกฎหมายเขาหรือเปล่า ก่อนที่จะแต่งงาน หรือว่าหลังแต่งงานไปแล้ว
เอ่อก็ต้องทำเรื่องอะฮะคือคือว่าเอ่อไป
ฮะ
ยื่นเรื่องกับตมนะหรือกองตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นกันว่าเขาจะทำการสมรส
ครับ อือฮึ
นะฮะกับญี่ปุ่นแล้วก็ก็ขึ้นอยู่กับตมแล้วว่าเขาจะดำเนินการยังไงหรือเปล่า
ครับ อ๋อนี่คือขั้นตอนของตมของประเทศเขา
ใช่ครับ
คือยังไม่ได้อยู่ใน เอ่อ ความรับผิดชอบของประเทศเรา คือสถานทูตเราไม่
คือเราเข้าไปทำอะไรไม่ได้มันเป็นกฎหมายของเขาไงครับว่าหนึ่งคนคนนี้เอ่ออยู่เกินที่เขากำหนดอยู่แล้วมันมีความผิดอยู่แล้วชัดเจน
ครับ ครับ เรียกว่าถ้าโชคดีก็ยังได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อและได้สมรส
ใช่แล้วว่ามีการสมรสว่าฉันได้สมรสแล้วเงี้ย
แต่ ฮะแต่ถ้าโชคร้ายก็ถูก ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายของเขาก่อน
ครับหรือบางคนก็ต้องกลับไปก่อน
อื
แล้วค่อยมา
ม ครับ
ค่อยเดินไปขอวีซ่าให้ถูกต้องตามกฎหมายคือตามหลักแล้วเขาจะต้องเนรเทศออกอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเนื่องจากแต่งงานคุณกลับมาเมืองไทยมาทำเรื่องไปยื่นเรื่องที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ครับ อือฮึ
นะครับว่าท่านแต่งงานเรียบร้อยกับคนญี่ปุ่นแล้วก็จะเปลี่ยนสถานะและท่านมี
ครับ
การเข้าเมืองที่ญี่ปุ่นที่ถูกต้องตามกฎหมายมีวีซ่าเข้าญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะครับ
ประเด็นเรื่องการแต่งงานก็จะเป็นเรื่องของการ เอ่อ เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก แล้วรองลงมาจากเรื่องนี้ฮะ หญิงไทยที่นู่นยังประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องภาษาครับ
ครับ
คือหลายคนอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัว
ครับ
เรื่องการสื่อสารกับคู่สมรสไม่ได้เพราะเรื่องภาษาญี่ปุ่นมันก็ไม่ใช่เหมือนกับภาษาอังกฤษที่คนไทยยังพอใช้กันได้
อือฮึ ครับ ครับ
แต่ภาษาญี่ปุ่นคุณต้องไปเริ่มใหม่เลย ก็อาจจะมีการเมื่อภาษาไม่ได้ปุ๊บการสื่อสารก็จะลำบากเมื่อการสื่อสารไม่ได้ปุ๊บมันก็ไม่เข้าใจกันแล้วคลาดเคลื่อนกัน
อืม ครับ ครับ อืม และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับ จากสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโตเกียว ก็ขอบคุณคุณเจษฎาอย่างมากครับ ที่ให้เกียรติมาเล่ารายละเอียดตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ค่ะช่วงนี้นะคะพบกับช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะ ปฏิทินแรกวันนี้พี่นำริศจะพาเราไปที่ไหนคะ
ก็ไปกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
นายบุรินทร์นาคเจริญนะครับประธานสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษนะครับ จัดเลี้ยงต้อนรับนะครับนายจักรชินบุตรนะครับชื่นอารมณ์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษา ฝ่ายพาณิชย์ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพริทอเรียนะครับแอฟริกาใต้นะครับและคณะผู้แทนการค้าจากประเทศแอฟริกาใต้นะครับ โดยมีนายเคพีเลนะครับอัครราชทูตจากสถานเอกอัครราชทูตแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยมาร่วมงานกันที่แปซิฟิกคลับนะครับ
ค่ะจากประเทศไทยไปแล้วนะคะเราไปดูปฏิทินที่สองที่ประเทศเยอรมนีกันบ้างค่ะ ทางด้านของพระครูปลัดไพบูลย์กิจได้เชิญชวนชาวไทยในเยอรมนีค่ะร่วมงานทอดผ้ากฐินเฉลิมพระเกียรติที่ห้องประชุมเมืองวาเลนในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะเพื่อหาทุนซ่อมหลังคาวัดมหาธาตุเยอรมนีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่วัดสมเด็จเยอรมนีค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่วัดสมเด็จที่เยอรมนีค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวการงานบุญการกุศลมากในช่วงปลายปีครับ
ใช่ค่ะ เทศกาลออกพรรษาด้วยค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมส่งข่าวสารนะคะผ่านทางรายการก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะผ่านทางอีเมล
ครับ
thai overseas one at gmail dot com ค่ะ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมรายการได้ทางช่อง Bangkok Bangkok ที วี นะครับในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีอีกช่องทางหนึ่งซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ค่ะและวันนี้นะคะรายการ Thailand Report นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน